นะคะ การเพาะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ 1-2 อาทิตย์เขาก็จะแตกรากประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่เขาแตกไปเองไม่ได้เอาไปผ่านะ นี่เม็ด เห็นรากไหม นี่ค่ะ เห็นยอดอ่อนไหม นี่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  พอเราเพาะเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาเขามานำมาใส่ถุงเรียบร้อย นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เขาก็จะเริ่มงอกออกมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคน เขาเพิ่งแตกใบอ่อนแล้ว ดูดิ อะโวคาโดเขาจะโตช้านะคะ เราต้องใจเย็นกับเขาไว้นะ นี่ เห็นไหม นี่ แบบนี้ค่ะ นี่ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ แตกรากแล้ว เราก็แหวกเขาก่อนนะ เดี๋ยวรากเขาก็จะหัก แหวกรูตรงกลางก่อน ก่อนที่เราจะใส่นะ นี่ ค่อยๆใส่ค่ะ นี่ เสร็จเลย เราเอาดินกลบมา กลบมานะ เดี๋ยวรากเขาช้ำนะ จากนั้นเราก็เตรียมใส่นี่ได้เลยค่ะ ใส่ดินให้ทั่วนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไม่ต้องใส่ให้มิดนะ เราให้ใบ เห็นไหม แล้วก็ต่อไปก็รดน้ำค่ะ นี่ ค่อยๆรดน้ำ หลังจากนั้นนะคะ ทิ้งเขาไว้ประมาณสัก 1-2 เดือนนะคะ เขาก็จะโตช้าหน่อยนะ ใจเย็นนะคะ นี่ เห็นใบแล้วนะคะ ทุกคน นี่ ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครแบบไม่เคยเห็นต้นอ่อนหรือว่าเพาะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูได้นะ นี่ต้นอะโวคาโดของเรา นี่ ก็จะประมาณนี้นะ